สวัสดีครับป้ายทะเบียนกันน้ำ อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับหัวใจสำคัญของกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหัวใจสำคัญหลักๆ คืออะไรนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัวกรอบป้ายจริงๆเลยนะครับ เราจะยกตัวอย่างจากกรอบป้ายของลูกค้าที่ทำมาจากที่อื่นกับกรอบป้ายที่เป็นจากร้านเรานะครับ ว่าหัวใจสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยของกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ และส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้าง และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าเพื่อนๆจะดูยังไงนะครับ ว่าตัวกรอบป้ายกรอบเนี้ยมันจะมีความแข็งแรง มีคุณภาพ และมันจะไม่รั่วซึมนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าตัวกรอบป้ายเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เป็นหัวใจหลักสำคัญของการที่จะกันน้ำได้นะครับนะ ด้านซ้ายมือจะเป็นกรอบป้ายของลูกค้านะครับที่ส่งเข้ามาทำกับเรา ส่วนด้านขวามือจะเป็นกรอบป้ายของทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างของกรอบป้ายที่เป็นกรอบป้ายของลูกค้าก่อนนะครับนะ หลักๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรอบป้ายของลูกค้าที่ทำมาจากร้านอื่นนะครับนะ ก็คือว่าจะเป็นกรอบกันน้ำเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้อะคริลิกนะครับ ประกบด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับว่าหลักๆแล้วในหัวใจสำคัญของตัว กรอบกันน้ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ส่วนประกอบของตัวกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำคือจะมีแผ่นอะคริลิกใสแผ่นใหญ่ ด้านหน้าหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งแผ่นนะครับ ซึ่งประกบกัน ตอนประกบเนี่ยมันจะต้องมีแกนประกบตัวป้ายนะครับ ซึ่งเป็นแกนที่อยู่ตรงขอบเนี่ยครับเห็นไหม ตัวแกนตัวเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับนะ นี่มาดูกัน คือถามว่าทำไมแกนตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญก็คือว่า แกนตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ประกบแผ่นอะคริลิกทั้ง ด้านหน้า และก็ด้านหลังนะครับอ่า เพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยจึงเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับนะ ถ้าเราดำเนินการเดินน้ำยานะครับ ตัวเนี้ยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยไม่ดีนะครับ จะทำให้เกิดการรั่วได้นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าตัวแกนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับอ่าที่ผมจะมาพูดถึง ใน อี พี นี้คือว่าตัวแกนตัวเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญมากเลยนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างตัวอย่างอันเนี้ยตัวแกนเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่า ตัวแกนเขาจะเป็นตัวแกนแบบตัดนะครับนะมาดูใกล้ๆกันนะครับเนี่ยจะเป็นแบบตัดก็คือว่า เป็นแบบประกอบก็คือตัดต่อนะครับ ไม่ได้เป็นแกนเส้นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดูนะเนี่ย เขาเป็นแกนที่ตัดต่อนะครับเนี่ยดูนะเห็นไหมครับ เนี่ยให้ดูทั้งเส้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะเป็นเส้นตรงแล้วเป็นรอยต่อกันอยู่นะครับเนี่ยตรงหัวมุมเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือจะเป็นรอยต่อนะครับของแกนกลางนะครับเนี่ยเห็นไหมครับซึ่ง ผมจะบอกว่าการต่อแบบนี้ถ้าเราต่อแล้วมันสนิทโอกาสรั่ว ก็มีน้อยนะครับแต่อย่าลืมว่าการที่เราใช้งานไปสักระยะหนึ่งทุกๆรอยต่อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะรั่วได้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแกนตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็นหัวใจสำคัญก็คือว่ามันควรจะต้องเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดนะครับนะเนี่ยแกนตัวเนี้ยมันควรจะต้องเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมด เนื่องจากว่าถ้ามันเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดแล้วนะครับตัวเนี้ยมันก็จะมีโอกาสที่จะรั่วยากยกเว้นเสียแต่ว่าขั้นตอนของการเดินน้ำยาของท่านจะไม่สมบูรณ์นะครับการเดินน้ำยาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญอีกส่วนประกอบหนึ่งก็คือว่าถ้าการเดินน้ำยาของท่านเนี่ยทั้งสี่ด้านเนี่ยมันไม่สมบูรณ์หรือมันไม่เต็มเส้นทั้งหมดนะครับมันขาดบ้างตรงเอ่อมันอาจจะขาดบ้างตรงบางช่วงหรือว่ามันอาจจะแบบเดินไม่สุดหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวน้ำเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันนะครับแต่โอกาสเข้ามันย่อมน้อยกว่าตรงที่เป็นมุมนะครับซึ่งเป็นรอยต่อแบบนี้นะครับการที่เป็นรอยต่อแบบนี้โอกาสที่มันจะรั่วสูงเนื่องจากปัจจัยต่างๆอาจจะมีสิ่งแวดล้อมหรือองค์ประกอบอื่นๆที่ทำให้รั่วได้เช่นนำรถไปล้างนะครับแล้วทางร้านอาฉีดเนี่ยฉีดนะครับซึ่งฉีดแรงฉีดน้ำแรงเป็นน้ำแรงดันสูง ก็จะทำให้ตัวนี้มีโอกาสที่จะรั่วได้สูงนะครับนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างแบบเส้นเต็มนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นกรอบป้ายของทางร้านเรานะครับซึ่งทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าดูนะครับเป็นป้ายตัวอย่างนะครับนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหลังกันนะครับว่าแกนหลัก ของตัวกรอบอันเนี้ย มันเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของตัวกรอบป้ายนะครับเราจะให้ดูกันนะครับว่า เส้นแกนหลักเนี่ยมันเป็นแบบ เส้นเต็มนะครับไม่ได้เป็นตัวแบบว่าเป็นเส้นที่มาตัดแล้วก็ต่อนะครับนะมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมนี้ก่อนนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเริ่มมาดู นี่ก็คือ เป็นอะคริลิกเส้นเดียวนะครับนะไม่ได้มีรอยต่อนะครับนะ เนี่ยเป็นเส้นเดียวทั้งเส้นเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่างก็จะเป็นเส้นเดียวเหมือนกันนะครับเนี่ย ทั้งสี่ด้านสี่มุมนะครับดูเราไม่มีรอยต่อนะครับ ดูนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีรอยต่อนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าไม่มีรอยต่อเลยโอกาสที่น้ำจะเข้าเนี่ยน้อยมากนะครับนะและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าโอกาสที่เขาจะรั่วเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับนะ เพราะว่าตัวเส้นตัวนี้ มันปิดไปหมดแล้วนะครับนะ มันไม่มีรอยต่อเนี่ยโอกาสที่จะรั่วเนี่ยยากมากยกเว้นเสียแต่ว่า เพื่อนๆเดินน้ำยาไม่ทั่วถึงนะครับ นั่นคือปัจจัยเดียวเลยที่ทำให้รั่วนะครับนอกนั้นโอกาสที่จะรั่วไม่มีเลยนะครับนะอันนี้ผมบอกเลยว่า หัวใจสำคัญของเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ เนี่ยผมจะบอกเลยนะครับนะ นี่ก็จะเป็นตัวกรอบที่ ใช้แกนกลางที่เป็นแบบเส้นเดียว ทั้งเส้นนะครับนะประกบกันด้วยแผ่นอะคริลิกด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับนี่แบบนี้นะครับนะ นี่จะคล้ายๆกันนี่ผมยกให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างทั้งคู่นะครับเปรียบเทียบกันเลยนะครับนี่แบบนี้ นี่จะเป็นแบบที่มี รอยต่อเห็นไหมครับมันจะมีรอยต่ออยู่ตรงนี้นะดูนะครับนี่เห็นไหม ส่วน อันนี้จะไม่มีรอยต่อนะครับเห็นไหมตัวนี้จะเป็นแบบเดินทั้งเส้นนะครับดูนะเนี่ย อ่า เพราะฉะนั้นนะโอกาสที่เขาจะรั่วเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับนะหมายถึงว่าตัวนี้โอกาสที่จะรั่วค่อนข้างจะน้อยมากแต่ อันนี้เปอร์เซ็นต์ของการรั่ว ก็มีนะครับเขาเรียกว่าก็มีนะ ถ้าตัวกาวเนี่ยมันถูกเอ่อ ถูกติดมาดีหรือว่าเดินมาเดินน้ำยามาแน่น มันก็มีโอกาสที่จะอยู่ได้นานนะครับแต่ก็มีโอกาสรั่วได้นะครับนะ นี่นี่จะเป็นตัวอย่างทั้งสองแผ่นนะครับให้ดูแบบนี้เลยนะครับให้เห็นกันชัดๆไปเลย นี่มุมล่างก็เหมือนกันกับข้างบน ตัวนี้ ก็จะมีรอยต่อเห็นไหมครับก็เป็นรอยต่อ เนี่ยนะครับดูนะดูใกล้ๆ ส่วนอันนี้เป็นเส้นเดียวนะครับ นี่เป็นเส้นเดียวนะครับ ดูความหนา ความหนาของตัวแผ่นก็จะแตกต่างกันอันนี้ขึ้นอยู่กับเ เราเลือกใช้งานนะครับว่าเราจะตัดขนาดไหนให้มันพอเหมาะนะครับนะจริงๆความหนาก็มีส่วนประกอบที่จะทำให้ตัวกรอบเราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงนะครับถ้าความหนาของตัวอะคริลิกเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยมันก็มีโอกาสที่จะ บิดหรือแตกได้สูงนะครับนะ แต่ถ้าสมมุติว่าตัวนี้มันหนานะครับค่อนข้างจะหนาแล้วมาตรฐานนะครับก็จะทำให้ตัวนี้แข็งแรงนะครับ ถามว่าหนักขึ้นไหมไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่มันจะแข็งแรงมากกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ของ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ ลูกค้านะครับที่นำมาแก้ไขกับทางร้านเรานะครับนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นงานทางร้านซึ่งเป็นงานตัวอย่างนะครับที่ได้ทำไว้ให้ลูกค้าดูนะครับนะ อ่ะโอเคจบกันไปแล้วนะครับกับ หัวใจสำคัญของตัวกรอบกันน้ำนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันดูที่ตรงไหนและสังเกตยังไงนะครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับนะเพื่อนๆดูกันง่ายๆเลยนะครับว่าเราสังเกตจากตรงเนี้ยจุดที่มันเป็นจุดที่คิดว่า มันจะทำให้ตัวกรอบเราเนี่ยมีความแข็งแรงมีความคงทนอยู่กับเราได้นานนะครับเป็นจุดที่สังเกตง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับแล้วก็เทคนิคของการทำกรอบป้ายกันน้ำเนี่ย หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ไม่ยากเลยนะครับแผ่นหน้าประกบแผ่นหลังด้วยแกนกลางนะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญหลักก็คือแกนกลางและก็การเดินน้ำยานะครับนะ อี พี นี้เราก็นำความรู้มาฝากเพื่อนๆกันไว้เพียงแค่นี้เนาะก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากทำกรอบป้ายกันน้ำนะครับสามารถเข้ามาติดตามเราได้ตามช่องทาง ไลน์ แอด แอท Autoframe นะครับหรือตามช่องทาง YouTube ของเรานะครับเราจะมีขั้นตอนการทำทั้งหมดไว้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับนะอันไหนผิดพลาดไปหรือคิดว่าไม่ถูกต้องเพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์นะครับเข้ามาคุยกันได้นะครับนะมาบอกกันได้นะครับว่าเอ้ยพี่อันนี้มันผิดนะอันนี้มันไม่ถูกต้องนะหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งต่างคนก็อาจจะต่างมีวิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่หลักๆก็คือหัวใจสำคัญของเขาคือก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับมาตรฐานของการทำกรอบกันน้ำที่เห็นณปัจจุบันก็จะอยู่กันประมาณนี้ซึ่งจะใช้น้ำยานะครับนะเป็นตัวน้ำยาประสานตัวแผ่นอะคริลิกหน้าหลังประกบกันนะครับแต่การดีไซน์หรือการออกแบบแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันซึ่งผมมองว่าอันนั้นขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละคนนะครับว่าจะไปดีไซน์แบบไหนออกแบบแบบไหนที่ทำให้ดูแบบว่าสวยดูเข้ากับรถของเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเอาเป็นว่าวันนี้เราให้ความรู้กันไว้เพียงแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับการทำกรอบป้ายกันน้ำนะครับนะ ไปวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะสวัสดีครับ